สวัสดีครับ กับเช้าวัน พุธมื้อนี้ครับผม มื้อนี้ลุงเบิร์ดพาเลาะ ก็ บ่ได้ไปไสครับมื้อนี้ รถก็อยู่บ้านอยู่ซอง พอดีเจ็บขาครับ ไฟไหม้ก็เลยบ่ได้ไปไสมาไสว่าจะไปขายของตลาดนัด ก็บ่ได้ไป มื้อนี้เลยลุงเบิร์ดก็เลยสิพามาพี่น้องมาหาเลาะเบิ่ง เลาะเบิ่งสวนครับพี่น้องเดี๋ยวไป เดี๋ยวผมจะพาไป ไปครับมีสมุนสองตัว สมุน ออกกล้องเลยลูก ครับเนี่ยด้วนๆหางด้วนๆนี่แหละครับ กระต่ายเขาเอิ้นบักซูโม่ครับมันมีหาง เฮ็ดกุดุดอยู่นี่ ใช้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง แตกแตก ลีโองไปไกลๆเลยไปแล้วมาแล้วสมุ พาพี่น้องไปเบิ่ง บรรยากาศน้ำรอบบ้านพี่น้อง น้ำปีนี้ก็บ่ลงนะพี่น้อง นั่นคือเก่าอยู่ บรรยากาศเฮียนลุงเบิดบ้านลุงเบิดหน้าวัดนอกก็จังซี่แหละครับ แต่เบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย พาไปเบิ่งสวนบักพริกครับปลูกบักพริกไว้เมื่อวานก็บ่ได้รดน้ำเจ็บขา เบิดบ่ได้ไปไส บ่ได้สร้างคลิปดนละพี่น้อง เบิดสิเริ่มสร้าง ปีนี้ก็เป็นคลิป แรกแล้วครับพี่น้องของปีนี้ เบิ่งเบี้ยปีครับเมื่อวานบ่ได้รดน้ำมันเป็นจั่งใด ปลูกมาได้เดือนกว่าๆแล้วครับพี่น้อง บ่ได้อยู่ได้กินครับเศรษฐกิจพอเพียงเรา มื้อนี้สั่ง ปั๊มมาครับแต่บ่ทันได้ฮอดอยู่ครับสั่งปั๊มมาสองมื้อแล้ว พริกกำลังเป็นดอกเป็น โอ้มันแดงสิได้พอดีขึ้นมาแดง ใบกรอบเขาอีกแล้วครับ ไปซื้อยามาใส่แล้ว ไปซื้อปุ๋ยมาใส่แล้วครับพี่น้อง น้ำก็ตักเอาอยู่นี่ละ ตักเอาอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับพี่น้อง จะเป็น ผักชีป้อม นี่ผักชีลาว จะใส่ขัวหนูพี่น้อง กำลังออกดอก นาคิดว่านาอีกจักเดือนกว่าๆก็ได้เก็บมาครับพี่น้อง บักพริกคุมื้อก็โลละ บ่แม่นน้อยนะครับก็แม่นไอ้กะเหรี่ยง ก็สิอยู่ที่สองร้อยนี่ครับบักพริกคุมื้อ หม้องนี้ก็เป็นที่ของอมตะครับที่หม้องเพิ่นเกตออกไปนี่ อมตะของเพิ่นจักเพิ่นสิสร้างอิหยังขึ้นมามันสิไปพู้นพี่น้อง ไปจดตั้งบุญตัวนี้จะเป็นแดนหน้าบ้านนอก ที่ของอมตะเพิ่นเข้ามาเพิ่นกำลังถมเข้ามา ผมลุงเบิร์ดคิดว่าอีกประมาณจักสองปีน่าสิเต็มเบิดถมที่อาจจะเป็นโรงงานหรือเป็นเพิ่นอาจสิเฮ็ดสวนสาธารณะก็ได้พี่น้อง วิ่งรอบออกกำลังกาย อันหมู่บ้านของเราขึ้นนี่ผมว่าคิดว่าน่าสิบ่เกินสองปีครับเต็มแท้ครับ ความเจริญมันสิไปไสครับลุงเบิร์ดคันคิดว่าต่อไปริมสระนี่คนก็สิเต็มอยู่แถวนี้แหละครับพี่น้องตกปลาแล่นออกกำลังกาย มีทุนมีฮอนก็เฮ็ดรีสอร์ทเฮ็ดร้านอาหารได้เลยครับมาบ่ว้ายได้ได้บ่เนาะเอามามาเนาะเอามาถ่ายรูปให้พี่น้องมึงก็ดูเหมาะครับดากบ่มีเลยครับพี่น้องกระนุ่นก้นบ่มีบ่มีหางจักหน่อยเพิ่นนี่น่ารักครับน่ารักน่ารักน่ารักไปมึงดูเอามึงดูอ้าวให้พี่น้องดูดิอึ๊บอืมครับคลิปคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็พาพี่น้องมาเบิ่งบักพริกคือเก่านะครับ ใบมันก็กูดแล้วนี่ไปซื้อยามาใส่บ่ได้หดยามื้อเดียวเริ่มกูดแล้วครับพี่น้องใบกรอบเขาละแมงหลายครับพี่น้องแมงหลายต้องไปซื้อยามาใส่ซื้อยามาฉีดซะแล้วนี่ให้มันกูดมุดมุดขึ้นครับพี่น้องมุดขึ้นมุดหลายแมงหลายเดี๋ยวมื้อนี้สิเข้าไปอำเภอพานทองไปซื้อยามาฉีดกันครับบ่ได้กันบ่ฉีดบ่ได้ดอกบ่ฉีดบ่เป็นพี่น้องแมงหลายครับซื้อปุ๋ยมาใส่พร้อมบรรยากาศครับพี่น้องบรรยากาศเช้าๆเบิดเจ็บขาบ่ได้ไปไสไปขายของตลาดนัดก็บ่ได้ไปนี่ครับบ่อน้ำมันตะตอนนั้นจะเป็นโซลาร์เซลล์เด้อพี่น้องโซลาร์เซลล์เป็นแผงโซลาร์เซลล์บักใหญ่ประมาณห้าไร่ที่บ่อนั้นเป็นบ่อที่ขึ้นดูดขึ้นใช้ในอมตะใช้ในโรงงาน เป็นบ่อที่พักน้ำเก็บน้ำเพิ่น ดมอะไรอยู่ <laughs> ห่ามึงเอ้ย อย่าไปนี่กัดพริกพ่อเด้ หม้อ ซูโม่ ซูโม่ เอ้ย อังเปาก็ วนแต่น้องนี่เห็น เออศูนย์ ไปโลดครับนี่แหละครับลุงเบิร์ดอยู่กับหมูกับหมากับแมวลูกก็ไปทำการทำงานเบิด เขือก็เป็นหน่วยหลายนะครับแก่เบิดละพอได้กินอยู่ ถั่วก็เบิดข้าวโพดก็ตัดไปหนึ่งละ เขือกำลังใหญ่ๆ เขือหน่วยใหญ่เลยครับกรอบหวาน เก็บหลายเที่ยเลยพี่น้อง เก็บหลายเที่ยเลยเขือ หลายครับพอได้กินกับป่น ปลาก็บ่ต้องซื้อมันละ แหหว่านแถวนี้แหละครับหนองนี่ อันนี้ก็คือ ถังน้ำลูกชายมาเฮ็ด แช่น้ำสะเดากับ ยูคาพอได้หดบักพริกบ่ให้ใบแมงลงครับ เป็นน้ำยา ไร้สารพิษครับ ปลูกแบบไร้สารพิษ นี่แหละครับปลาหนองนี่ก็หลายครับพี่น้อง เป็น ถึงว่าสิเป็น หมู่บ้านเล็กๆแต่ว่าอุดมด้วยอาหาร สัตว์ป่าหน้าเหนียวหลายพี่น้อง ผู้ใดอยากมาหามางุม หอยก็หลายพี่น้องหอยก็บ่ได้ลงงุมลุงเบิดตีนเก็บอยู่ สิงมหอยไปขายก็บ่ได้ไปไสมาไสอยู่คาตีนบาด หาปลาก็บ่ได้หา เบิดว่าสิถางหม้องนี้ก็บ่ได้ถางป่าหญ้าหม้องนี้ออก ว่าสิจูดก็บ่ได้ถางจักเที่ยคาตีนบาดอยู่ ลงบักพริกอีกจัก ห้าร้อยต้น ดูดน้ำขึ้นมาใส่ ปลูกแถวนี้ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลุงเบิร์ดก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เพราะว่า ลุงเบิร์ดสิไปเข้าไปในอำเภอพานทองก่อน สำหรับคลิปนี้พี่น้องลุงเบิร์ดก็ ขอกราบสวัสดีครับโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อสวัสดีครับ